คุณแม่คะ ทำไมไม่เห็นมีเอกสารอะไรเลยล่ะคะ
ไม่มีหรอกลูก เพราะวันนี้เป็นการประมูลงานรอบ final <sighs> พูดแล้วก็น่ากังวลใจ
ทำไมเหรอคะคุณแม่
นั่นน่ะสิครับ ไม่เห็นต้องน่ากังวลเลยครับคุณแม่
มีบริษัทคู่แข่ง ผ่านเข้ารอบมา แม่ไม่มั่นใจว่าเราจะชนะการประมูล
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับคุณแม่ เพราะบริษัทเราค่อนข้างที่จะทุนหนาอยู่แล้ว
แล้วถ้ามันทุนหนาเหมือนกันล่ะ
ถ้ามันคิดจะสู้กับเรา มันจะได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของตระกูลเราแน่ๆค่ะคุณแม่
ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวมีผู้ร่วมประมูลมาอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญคุณออมค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีก10 นาทีเจอกันนะคะ
มากันนานแล้วเหรอคะ
แม่ว่าไม่เท่าไหร่นะ
หนูก็ว่างั้นแหละค่ะคุณแม่ ดูทรงแล้วไม่นานก็คงต้องจบ
ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
เมย์ อย่าหาว่าอัวคู่ลือนะ เธออยากจบโดยไม่เจ็บ หรืออยากเจ็บโดยไม่จบ ฮะ
ที่รัก รอเขาก่อนนะ
นี่พวกคุณคิดจะขู่กันเหรอคะ
เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ขู่
นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าขู่
จะคิดอย่างนั้นก็ได้นะ กลับไป ไป เดี๋ยวฉันออกค่ารถให้
ไม่ไปค่ะ หนูมาประมูลงาน แต่ถ้าใครอยากจะกลับไปก่อนก็เชิญค่ะ เดี๋ยวหนูออกค่ารถให้
นี่ ถ้าไม่กลับตอนนี้ ก็อย่าได้กลับอีกเลย
ก็ลองดูสิครับ
ที่รัก นึกว่าตัวเองจะไม่มาซะแล้ว ไหนว่ามีลูกค้าไง
พี่บีม คนนี้มันหน้าตาของคุณนะ
เขาเลื่อนลูกค้าไปแล้วเพื่อเป็นบอดี้การ์ดให้ที่รักไง
ขอบคุณนะ ไป
ไป เดี๋ยวเขายืนข้างตัวเองตรงนี้แหละ
โอเค
คุณแม่ หน้ามันคุ้นๆไหม
นี่มันไอ้มิวลูกตะเปียกนี่
จริงด้วยครับคุณแม่
ใช่ด้วย
นี่คุณรู้จักพ่อผมด้วยเหรอครับ
ทำไมฉันจะไม่รู้จักโดยเฉพาะแกไอเด็กบ้านแตกที่ตะเปียกไล่ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ10 ขวบ
ตัวเองยังโดนไล่ออกจากบ้านเอาตัวไม่รอดโถเอ้ยยังอยากจะมาคุ้มครองคนอื่น
ใช่ ผมโดนพ่อไล่ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ10 ขวบ แต่ใช่ว่าตลอดเวลาผมจะอับจน ยอมแพ้กับชีวิตง่ายๆ
โถไอ้
ขอโทษนะคะ ขอโทษที่ทำให้รอนานค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญยื่นตัวเลขประมูลงานได้เลยค่ะ
ส่งไปแล้วค่ะ
ใส่ดีค่ะ
ส่งมาแล้วค่ะ
บริษัทคุณจุ๋มนำค่ะ
สู้ไปแล้วค่ะ
คุณออมนำแล้วค่ะ
คุณแม่สู้ค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
ตอนนี้บริษัทคุณจุ๋มนำแล้วค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
ยังไม่นำค่ะคุณออม
ส่งแล้วค่ะ
นำแล้วค่ะ
สู้ค่ะคุณแม่ มันเยอะแล้วนะลูก อยู่ไม่ได้งานนะคะ
ส่งแล้วค่ะ
บริษัทคุณจุ๋มนำอีกครั้งแล้วค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
ยอดเสมอกัน
แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนส่งก่อนล่ะคะคุณฟ้า
นั่นน่ะสิคะคุณฟ้า
ถ้างั้นส่งพร้อมกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ส่งแล้วค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
เสมอกันอีกแล้ว คงต้องสู้กันอีกรอบค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
เสมอกันอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
แปลกมากเลยค่ะท่าน สู้ราคากัน3ครั้งหลังสุด เสมอกันทั้ง3ครั้งเลยค่ะ
ฮะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ท่านคะ แบบนี้ก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะนะสิคะ
เอาอย่างนี้ วันนี้บริษัทไหนวางเงิน50 ล้านในการทำสัญญาได้ ก็ได้งานนี้ไปเลย
บีมดูในบัญชีสิลูก
ค่ะคุณแม่ คุณแม่ มีค่ะ แต่ขาดบาทหนึ่งครบ50 ล้าน
เดี๋ยวแม่ดูก่อน มี บริษัทฉันพร้อมค่ะ
และทางนี้ล่ะครับ
ออม มีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้บริษัทของออม มีเงินติดบัญชีอยู่แค่20 ล้าน
หา20 ล้าน
แบบนี้เขาเรียกว่าบริษัทมะละกอเอ้ย บริษัทกำมะลอค่ะคุณแม่
ขอโทษนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เวฟสวิฟ24ให้ราคาไว้ที่30 ล้าน ผมขอมาวางในการทำสัญญาครับ
คุณฟ้า
คะ
ไปเอามาดูซิ
ได้ค่ะ
ที่รัก
โธ่เอ้ย เด็กบ้านแตกอย่างแกจะมีปัญญาที่ไหนใส่นาฬิกาเรือนละ30 ล้าน มันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ
จะแท้หรือปลอม เดี๋ยวก็ได้รู้ค่ะ
ของแท้
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ท่านคะ เสมอกันแบบนี้ ท่านจะตัดสินให้ใครคะ
คุณแม่คะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ยังไงคนรวยเขาก็ต้องเลือกเงินอยู่แล้ว
จริงด้วยลูก
ท่านคะ
ผมขอเลือกนาฬิกา
ได้ค่ะท่าน
ขอบคุณนะที่รัก
ไม่เป็นไรที่รัก
ได้ไงอะ ทำไมเป็นแบบนี้
นั่นน่ะสิคะ
ท่านครับทำไมท่านไม่เลือกเงินสดล่ะครับ
เงินสดผมมีเป็นพันล้าน แต่เดโทฝั่งเพชรเรือนนี้หายากขนาดนี้ ถ้าเขาไม่รักแฟนเขาจริงๆเขาคงไม่เอามาวางให้ผมแน่ๆ ขอบคุณนะ คุณฟ้าเตรียมสัญญาได้เลย
ค่ะท่าน
ไปลูกกลับ แผลเด็กบ้านแตกได้ยังไงเนี่ยดูสิมาเสียเวลา
หืมเค้กเนื้อนุ่มฟินเวอร์
อุ้ยพี่บีม 9:30แล้ว เอ้า ทำไมเอ่ยเฉยแบบนี้ล่ะคะกว่าพี่จะเคี้ยวแต่ละคำ
เค้กร้านนี้รสชาติดีเหมือนเดิมคิดไม่ผิดเลยที่ปักหมุดไว้เป็นร้านโปรด ไหนชิมเชอรี่สิ
นี่พี่บีม
อะไรของแกเนี่ยเย็นได้ทอง
พี่ได้ยินที่หนูพูดไหมเนี่ย หนูถามจริงๆนะพี่เล่นกินทีละคำคำละหลายๆนาทีแบบเนี้ยชาติไหนจะหมดเนี่ย พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เรามีนัดเอาตัวอย่างสินค้าไปให้บริษัทคุณฝนเขาตัดสินใจ งานนี้มูลค่า50 ล้านเลยนะ พี่ลีลาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ไม่ซื้อสินค้าเราหรอก
โอ๊ยเย็นเนื้อทองแกเป็นน้องฉันจริงๆปะเนี่ยทำไมความฉลาดมันต่างจากฉันจัง หัดกินปลาเยอะนะ เพราะปลามันมีโอเมก้า3แกจะได้ฉลาดขึ้นบ้าง
เอ้าพี่บีมมาว่าหนูทำไมอ่ะหนูพูดอะไรผิดล่ะ
นี่แม่ นี่สำหรับค่าอธิบาย ที่เราต้องถ่วงเวลาไปช้าๆปล่อยให้เขารอเขาเรียกว่าดึงเชิง
เอ้า เราจะทำไปทำไมอะคะ
ก็ในทางจิตวิทยาความรู้สึกของคนที่รอมันไม่เท่ากันกับคนที่ถูกรอ ยิ่งรอนานๆจิตใจจดจ่อว่าพวกเราจะมาตอนไหน นั่นแหละจะยิ่งทำให้เขาอยากได้สินค้าของเราและเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลย
โหยพี่บีมฉลาดอ่ะหนูคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
บอกแล้วให้กินปลาเยอะๆเอ้ากินต่อสิ
ค่ะ
น้องคะสั่งกาแฟเพิ่มเลยค่ะ เออขอเป็นกาแฟร้อนนะคะ
กี่โมงแล้วนะ ป่านนี้แล้วบริษัทที่นัดตรวจสินค้ายังไม่มาอีกเหรอ ฮะทำไมไม่มีความรับผิดชอบไปซะเลยนะ แย่จริง ท่านประธาน ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่านประธาน อ๋อ ยังไม่มาเลยค่ะ ให้ฝนปัดตกเลยดีไหมคะ แค่วันแรกก็ช้าไม่ตรงเวลาแล้ว ฝนว่าถ้าในอนาคตทำงานร่วมกันคงจะมีปัญหาเยอะค่ะ ยกเลิกเลยไหมคะท่านประธาน เดี๋ยวฝนจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวฝนรอพวกเขาก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ไว้เจอกันค่ะท่านประธาน ท่านประธานนี่ก็ใจดีเกิน มีเมตตากับคนที่ไม่สมควรมี แล้วเราต้องรอพวกนั้นไปถึงกี่โมงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วจ้ะแม่เอาของมาครบนะจ๊ะ
ครบจ้า นี่จ่อมปลาร้ากับไข่ต้ม
หืมเป็นตาแซบนะคะเนี่ย
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วฝีมือแม่เนี่ยไปลูกเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน
จ้าแม่ไปะ
พี่บีม พี่บีม พี่บีมคะ
อะไรของแกเนี่ยเนื้อทอง
นี่เรามาสายกันเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะ จะไม่เป็นอะไรหรอ
โอ๊ยสายแล้วไง ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ป้าขอโทษจ้ะป้าขอโทษ
แม่เป็นไรหรือเปล่าคะ
พี่บีม อุ้ยกาแฟแล้วสูพี่หมดเลยอ่ะ
ป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆป้าขอโทษอีกครั้งนะจ๊ะ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจยังราดตัวฉันขนาดนี้แล้วถ้าตั้งใจป้าไม่ราดหัวฉันเลยเหรอฮะตอบมาสิ
คุณคะใจเย็นๆก่อนสิ
ไม่เย็นแกรู้ไหมสูตรตัวนี้ฉันตั้งใจใส่มาเสนอสินค้าที่นี่เลยนะ
แต่อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วอีกอย่างแม่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจขอโทษไปแล้วด้วย
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วสูตรฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
ใช่ สูตรของพี่สาวฉันราคาหลักหมื่นเลยนะเผลอๆมันแพงกว่าค่างวดผ่อนรถของพวกแกด้วย
ป้าขอโทษจริงๆจะให้ป้าชดใช้ยังไงก็ได้นะอย่าโกรธกันเลย
ชดใช้ อย่างป้าเนี่ยนะจะมีปัญญาชดใช้ค่าสูตรของฉัน ฉันจะบอกให้นะ เศษผ้าชิ้นเดียวป้ายังซื้อไม่ได้เลย
นี่คุณคะ จะอะไรนักหนา เดี๋ยวฉันชดใช้ให้ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปซักให้ก็ได้ หรือถ้าคุณไม่พอใจ เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ค่ะ
จะมาซื้อให้ฉันใหม่ สภาพอย่างแกสองแม่ลูกมีปัญญาไปล้างรถให้สะอาดให้ได้ก่อนเถอะ
จริง สกปรก พี่บีมระวังตัวพี่จะปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรคนะ
จริงด้วย ในทองถือ
ค่ะค่ะ
ลูกหมู
ไป อยากซักมากเอาไปซัก แล้วซักให้มันสะอาดนะเอาให้เชื้อโรคให้สิ่งสกปรกออกไปจากสูตรของฉัน ฉันให้เวลาแค่พวกฉันเสนอสินค้าเสร็จ เพราะถ้าพวกเธอทำสูตรของฉันไม่แห้งเธอโดนหนักกว่านี้แน่
นี่หนูใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจานะอย่าใจร้อนมีสติพิจารณาไต่ตรองให้ดีก่อนว่าสิ่งที่ทำลงไปมันถูก
พวกป้า อย่ามาพร่ำสอนฉันฉันไม่ใช่ลูกป้านะ
ใช่แค่ทำตามคำสั่งพี่ฉันไม่งั้นซวยแน่
ไปเนื้อทองคุณฝนรออยู่ เสียเวลากับพวกบ้าที่พอแล้ว
เดี๋ยวค่ะพี่บีม เนื้อทองขอทำในสิ่งที่เนื้อทองอยากทำก่อน เอามานี่ ฉันขอนะถือว่าเป็นค่าเสียหายของพี่สาวฉันแต่ฉันไม่ได้เอาไปกินหรอกนะ
ถ้าไม่ได้เอาไปกินแล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะคะ
เอาไปทำอะไรอะเหรอ ก็เอาไปทำแบบนี้ไง
นี่คุณ
ไปค่ะพี่บีมเนื้อทองเสร็จภารกิจละ
ไปเนื้อทองน้องรัก สะใจพี่จริงๆ
แม่คะ ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใหม่นะคะ
ก็ได้ลูก
งุนงิดงุนงิดงุนงิด เป็นเพราะเย็ดสองแม่ลูกนั่นเลย ดูสภาพพี่สิเนื้อทอง
หนูเข้าใจพี่บีมนะคะ แต่พี่ไม่ต้องเครียดนะพี่ใส่ชุดไหนก็สวย มั่นใจเข้าไว้ค่ะคุณพี่
อืม
คุณฝน
สวัสดีค่ะคุณฝนพวกเรามาแล้ว พร้อมดูสินค้าของพวกเราไหมคะ
นี่ค่ะคุณฝน พี่บีม หรือว่าเขาจะโกรธที่เรามาสาย
คุณฝนคะ ขอโทษนะคะที่พวกเรามาช้าไปนิดนึง แค่2 ชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ คุณฝนคงไม่
กลับไปเถอะค่ะ
เอ้า ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ ยังไม่ทันดูสินค้าเลย ไล่กันแล้วเหรอคะ
นั่นสิคะ ให้โอกาสเราได้ขายงานก่อนนะคะคุณฝน
ไม่ค่ะ เพราะมันเสียเวลา
ทำไมไม่มีเหตุผลเลยล่ะคะคุณฝน ปฏิเสธพวกเราแบบนี้ง่ายๆได้ยังไง
จริงค่ะ แค่พวกเรามาสายนิดสายหน่อย พวกเรามีเหตุผลนะคะ คุณฝนอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจเลยค่ะ
ฉันไม่ได้ใช้อารมณ์ค่ะอ๋อและที่ฉันปฏิเสธพวกคุณ ไม่ใช่เพราะพวกคุณมาสายอย่างเดียวหรอกนะคะ
อ้าว แล้วปฏิเสธเพราะอะไรล่ะคะ
เพราะอะไรนะหรอคะ เพราะพวกคุณทำนิสัยและกิริยาต่ำๆใส่ท่านประธานยังไงล่ะคะ
ฮะ ทำท่านประธาน
ตอนไหนคะ ไม่ได้ทำนะคะ
พวกเราไม่รู้เรื่องนะคะคุณฝน
หรอคะ พวกคุณไม่รู้เรื่องจริงๆหรอคะ
นี่เธอ เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไง
อย่าบอกนะว่าจะมาฟ้องคุณฝนน่ะ
หยุดเถอะค่ะ คุณเนื้อทอง คุณลูกหมูเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ เพราะคุณลูกหมูเขาเป็น ประธานของบริษัทนี้
ประธานบริษัท จริงเหรอคะ
จริงค่ะ นี่ค่ะสูตรของคุณ ฉันซักให้เรียบร้อยแล้ว
งั้นแสดงว่าป้าคนนั้นก็ต้องเป็น
ใช่ค่ะ เขาคือแม่ของฉันเอง
สวยแล้วพี่บีม อย่างนี้บริษัทเราก็ จบแล้ว
โอ๊ยอย่าพูดนะทอง คุณลูกหมูคะ บีมไม่เอาสูตรแล้วล่ะค่ะแลกกับการรับงานของบริษัทบีมนะคะ
ไม่หรอกค่ะ เอาของพวกคุณคืนไป
ถ้าเสร็จธุระแล้วก็เชิญกลับค่ะ ประตูอยู่ทางโน้น
คุณลุงหมูคะ พวกเราขอโทษค่ะ คุณป้าคะ พวกเราขอโทษค่ะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พวกเราจะปรับปรุงตัว
ป้าเตือนพวกหนูแล้วนะ ว่ามีอะไรอย่าใจร้อน ให้ใช้สติไตร่ตรองพิจารณาให้ดีก่อน ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมันถูกต้องหรือไม่
คุณป้า
ป้าช่วยอะไรพวกหนูไม่ได้จริงๆ
ไปเถอะค่ะ อย่าให้ต้องเรียกรปภเลย จบกันด้วยดีดีกว่านะคะ
เอ้า ไปสิคะ
ทำยังไงดีคะเนื้อทองแกช่วยอะไรฉันได้บ้างไหมเนี่ย ไปกินปลาเยอะๆนะ
โอ๊ยไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมาเถียงพี่เลยนะ
โอ๊ยพี่บีม
ถ้าพูดจาดีมันก็เป็นผลดีกับตัวเรานั่นแหละ
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น